สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ส่องความรวยระดับพันล้านของซุปตาสาวญาญ่า อุรัสยา แค่นาฬิกาก็ล้านกว่าแล้ว เป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยและเพอร์เฟกต์มากค่ะ สำหรับนางเอกสาวระดับซุปตาต้นๆของเมืองไทย ญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บัน เป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยได้รับการติดต่อจากโมเดลลิ่งที่สวนจตุจักร นอกจากเธอจะรวยระดับพันล้านแล้ว แต่เธอก็ยังทำตัวธรรมดา ไม่บ้าแบรนด์เนม อีกทั้งวางตัวดี เป็นที่ยอมรับของสังคม และเป็นแบบอย่างที่ดีอีกด้วยค่ะ วันนี้ทีมงานจะพาไปส่องความรวยของสาวสวยคนนี้กัน เริ่มจากที่พ่อเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับ Stock Exchange ที่นอร์เวย์ ประเทศที่มีความมั่งคั่งมากที่สุด ติดอันดับเป็นที่เจ็ดจากประเทศกลุ่มสำรวจ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ประเทศทั่วโลก บ้านที่พัทยาก็อยู่ในย่านที่ดี ที่ดินแพง มีคอนโดที่สุขุมวิท มีเรือยอชต์ มีสังหาริมทรัพย์ และอสังหาริมทรัพย์ ทั้งในนอร์เวย์และไทย ไว้ในครอบครองอยู่พอสมควร ด้านการศึกษามัธยมศึกษาโรงเรียนนานาชาติ บางกอกพัฒนาอุดมศึกษา คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ล่าสุดมีคนตาดีสังเกตเห็นนาฬิกาข้อมือของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านบาท ของ Patek Philippe รุ่นนี้ดาราใส่เยอะมาก และเป็นรุ่นที่ฮิตมาก ญาญ่ากล่าวว่านาฬิกาหนู แม่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ เป็นนาฬิกาที่รักมาก ใส่ไม่ค่อยเบื่อค่ะ เพราะมันแพง กระเป๋ารุ่นที่เธอสะพายก็คือหลุยส์วิกตอง ราคา เจ็ดหมื่นหกพัน บาท ส่วนบ้านของเธอนั้นก็ไม่ธรรมดา และแว่วๆมาว่า ญาญ่าได้ซื้อที่ดินจังหวัดสระบุรี ไว้จำนวน สี่สิบ ไร่ สมกับเป็นนางเอกรวยพันล้านจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ